อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปิกมาติดตามรายการเจ้านี่กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับอย่างตีบอกกันว่าช่วงนี้คือฝนตกแทบจะตึงวัน
เจ้า
พอฝนตกอย่างอีนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็
อืม
สปะโรคอย่างเหมือนกันนะครับเราจะได้มาอู้จากันกับผู้ร่วมรายการในวันนี้ว่าโรคที่เราเฝ้าระวังในช่วงหน้าฝนมีอันอย่างกันพองนะครับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับแพทย์หญิงมนัสวินีภูมิวัฒน์นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่คุณหมอสวัสดีครับ
แม่นละเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
ปะกันทุกครั้งในช่วง
ใช่ค่ะ
ฝนตกอย่างอีนะครับคุณหมอวันนี้เราจะต้องมาย้ำกับคุณผู้ชมกันแหมกำเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บนักเนาะคุณหมอเนาะ
เจ้า
ค่ะ
อืม
ช่วงฝนตกอย่างอีหน้าฝนเพิ่นบอกว่ามีสปะโรค
ใช่สปาจริงๆค่ะ
ครับอย่างอย่างโรคแรกที่ติดกันนักแล้วก็ต้องเฝ้าระวังมีอย่างพองก็ครับคุณหมอครับ
อ่าจะเริ่มด้วยโรคระบบทางเดินหายใจก่อนไหมคะ
ครับได้ครับ
เจ้า
ค่ะ ช่วงนี้ก็เนื่องจากเป็นฤดูฝนนะคะ เชื้อไวรัสแบคทีเรีย เชื้อโรคต่างๆเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็ขยายแพร่พันธุ์ได้เร็วค่ะ เพราะว่ามีความชื้นด้วยนะคะ ก็จะย้ำเตือนหลักๆ สองสาม โรคเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ โรคแรกก็คือไข้หวัดใหญ่นะคะ ที่ช่วงนี้เป็นกันเยอะขึ้นมากเลยนะคะ
ครับ
เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วอ่ะเราก็จะมีผู้ป่วยจำนวนเยอะมากเลยทั่วประเทศไทยนี่ประมาณ หกแสนคนนะคะ
เจ้า
ก็ปีแล้วก็ช่วงที่เป็นโคมีสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเรื่องการรายงานเกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่จะลดลง
อืม
แต่ว่าช่วงปีนี้ก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วก็กลับมาอีกแล้วนะคะ
ครับ
ก็เป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจคล้ายๆกับโควิด สิบเก้า เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพูดรวมๆกันไป
ครับ
ติดต่อทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าติดต่อทางการไอจามน้ำมูกน้ำลายละอองฝอยรดกันนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็จะมาด้วยอาการไข้สูง มีปวดเมื่อยตามตัวนะคะ
อื
อาจจะมีตาแดงมีหนาวสั่นค่ะ
ม
แล้วก็มีอาการของไอน้ำมูก
เจ้า
อาการที่คล้ายกับไข้หวัดนะคะแต่
ครับครับ
อืม
จะมีอาการรุนแรง โดยเฉพาะในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ เด็กเล็กอายุน้อยกว่า สอง ปี แล้วก็ผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ
ฟังดูไข้หวัดใหญ่อาการก็ใกล้ๆกับโควิดเหมือนกันไหมครับคุณหมอครับ
เจ้า อืม
อ่าแม่นค่ะแต่ว่า
ครับมี
เจ้า
อ่าก็ก็คือสองโรคนี้เป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอาการรุนแรงอย่างเช่นปอดอักเสบ
ครับ อื
อืม
ได้เช่นกันนะคะ
ม
เจ้า
ครับ
แต่ก็คือไข้ไข้ไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะมาด้วยไข้สูง แล้วก็ปวดเมื่อยตามตัวที่แบบค่อนข้างชัดเจนกว่า แล้วก็กลุ่มเสี่ยงก็คือจะเป็นเด็กเล็กนะคะล่าสุด
เจ้า
ครับ
ก็คือช่วงอายุไม่เกิน ห้า ขวบจะเป็นกลุ่มที่มาด้วยอาการไข้หวัดใหญ่เยอะที่สุดนะคะ รองมาก็ยังเป็นกลุ่มวัยเรียน
อืม
ห้าถึงสิบสี่ ปีค่ะ
อืมอย่างอี้ก็คือต้องป้องกันด้วยการรับวัคซีนก่อนแม่นบ่คุณหมอครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่
เจ้า อืม
ค่ะวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็จะเป็นวัคซีนทางเลือกนะคะ
ครับ
แนะนำในกลุ่มเสี่ยง
อื
กลุ่มเสี่ยงที่อย่างที่บอกไปก็เด็กอายุ
ม
สอง ปี ไม่เกิน สอง ปี แล้วก็มี
ครับ
ผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป
เจ้า
คนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ คนที่มีโรคประจำตัว พวกหอบหืด
อืม
โรคหลอดเลือดสมอง
เจ้า
โรคเลือดทาลัสซีเมียนะคะ ค่ะแล้วก็ผู้ที่มีโรคอ้วน
อืม
บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบห้า หรือว่าหนักเกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัมอะค่ะ
เจ้า ก็คือเริ่มฉีดตั้งแต่สองขวบขึ้นไปได้เลย
อืม
เด็กต่ำกว่า สอง ขวบค่ะ ที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงก็หก
เจ้า อ๋อ
เดือนถึง สอง ปีค่ะ
หกเดือนถึงสองปี
ก็สามารถ
ค่ะ
เจ้า
รับวัคซีนป้องกันได้ แต่ตึงนี้ตึงนั่น
อืม
การดูแลตัวเก่ามันก็เหมือนกับโควิดเหมือนกันเนาะใส่
ค่ะ
อืม
หน้ากากมันล้างมืออย่างเจ๊อี้เหมือนกันมันก็คุณหมอครับ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างก็คือเหมือนกับโควิดเลย ก็คือ
เจ้า
อืม
ใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็เวลาไอจามก็ควรจะใช้ผ้าหรือใช้กระดาษปิดปากด้วยนะคะ
อืม
เพื่อไม่ให้แพร่กระจายเชื้อไปไปถึงผู้อื่นนะคะ
เจ้า
แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ
ครับ
ด้วยน้ำสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์นะคะ
อืม
และที่สำคัญก็จะมีการเว้นระยะห่างนะคะ
เจ้า
อืม
อืม
โดยเฉพาะในที่ที่แบบคนเยอะๆ เวลาเราไปเดินตลาดนัดไปห้าง
เจ้า
หรือว่าไปคอนเสิร์ตที่ที่มีการชุมนุมของคนจำนวนมากก็ควรจะต้องมีการเว้นระยะห่างค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าสังเกตได้ว่าการรายงานสถานการณ์ไข้หวัดใหญ่ที่เป็นกลุ่มก้อนก็จะเจอในโรงเรียนโรงเรียนประจำนะคะ
อืม เจ้า
ก็จะเจอเยอะเลย
อืม
เพราะว่าเด็กๆจะคลุกคลีอยู่ด้วยกันค่ะ
อื
แล้วก็
อืม
ม
เรือนจำค่ายทหารอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
เจ้า
ครับ
ก็ยิ่งชุมชนแออัดเท่าใดก็ยิ่ง่เสี่ยงก็ควรใส่แมสป้องกันดีกว่านะเจ้า
ใช ค่ะควรใส่แมส หน้ากากอนามัยป้องกัน
ครับ
เจ้า
ค่ะ
อันนี้โรคแรกนะครับเป็นโรคตีเป็นระบบทางเดินหายใจทำอัน
อยู่ห่างล้างมือ
อืม
หนึ่งตีช่วงฝนตกคนจะบ่สบายกันนัก ไข้เลือดออกคุณหมอครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้หนักเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่า
อืม
ในเขตสุขภาพที่หนึ่งภาคเหนือตอนบนแปดจังหวัดของเรามีรายงานผู้เสียชีวิตไปแล้วสามรายเลยนะคะ
ครับ
เจ้า
ก็มีที่เชียงใหม่ด้วยนะคะเพราะว่าเออปีที่แล้วอะช่วงก่อนการระบาดยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต
อืม
อันนี้ก็คือสถานการณ์ค่อนข้างรุนแรงนะคะ
ครับ
ก็คือจะเน้นเรื่องมาตรการสามเก็บนะคะ ป้องกันได้ถึงสามโรคติดต่อที่มาจากยุงลายเลยนะคะ
เจ้า
ก็จะมีไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิกาซิก้านะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็โรคไข้ปวดข้อยุงลายค่ะ
เจ้า
สามเก็บมีอะไรบ้าง
อืม
เก็บที่หนึ่งเก็บบ้านให้สะอาดนะคะ ไม่ไม่รกจะได้ไม่ได้เป็นที่อาศัยวางไข่ของยุงนะคะ
ครับ
แล้วก็เก็บขยะนะคะ เนื่องจากช่วงนี้มีฝนตกนะคะทำให้มีน้ำขังในบางพื้นที่ ดังนั้นต้องเก็บพวกใบไม้พวกเศษใบไม้ต่างๆ กิ่งไม้นะคะที่หรือภาชนะที่อาจจะเป็นแหล่งน้ำขังเช่นยางรถยนต์ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ
ครับครับ
ก็ต้องหมั่นดูหมั่นคว่ำนะคะ แล้วก็เก็บสุดท้ายเก็บน้ำให้อยู่ในภาชนะที่ปิดมิดชิดนะคะ
เจ้า
พวกจานรองต้นไม้แจกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ควรจะเปลี่ยนทุกเจ็ดวัน แล้วก็น้ำให้สัตว์เลี้ยงก็ควรจะต้องเปลี่ยนด้วยทุกวันค่ะ
อื
เพราะ
ม
อืม
ว่าถ้าเปิดทิ้งไว้ยุงก็จะไปวางไข่สักพักเดี๋ยวลูกน้ำก็จะมาค่ะ
ครับ
เจ้า
โรคที่มาจากยุงมันก็จะมีสามอย่างก็คือไข้เลือดออกไข้ปวดข้อกับไวรัสซิกาอาการแต่ละสามโรคเนี่ยมันต่างกันจะได้คุณหมอครับ
ก็ไข้เลือดออกนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันก็คือจะมีอาการไข้นะคะ
ครับ
มีปวดเมื่อยตามตัวปวดศีรษะอะไรคล้ายๆกับโรคติดเชื้อไวรัสซิก้า หรือว่าเป็นโรคไข้ปวดข้อยุงลายนะคะแต่ว่าของไข้เลือดออกก็คือจะเด่นตรงที่มีเรื่องของปวดศีรษะกับปวดเมื่อยจะเด่นนะคะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
ครับ อื ม
แล้วก็อาจจะมีจุดเลือดออก มีถ้ารายที่รุนแรงก็อาจจะมีเลือดกำเดาไหล มีเลือดออกตาม
อ๋
เจ้า
ไรฟัน หรือว่าประจำเดือนมากผิดปกติค่ะ
อ ครับครับ
อืม
ค่ะ ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆ แล้วก็ร่างกายไม่ไหวก็คือจะมีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
อืม
อืม
แต่ว่าอีกสองโรคนะคะ ก็คือโรคไข้ปวดข้อยุงลายก็จะเน้นเรื่องของอาการปวดข้อที่เด่นค่ะ
เจ้า
ครับ
แล้วก็ของเชื้อไวรัสซิก้า
อืม
อันนี้ก็คือจะเด่นในเรื่องหญิงตั้งครรภ์ที่มีบุตรอาจจะทำให้พัฒนาการผิดปกติเกิดมาศีรษะเล็ก แล้วก็เรื่องของสมองพัฒนาการนะคะ
อืมเจ้า
แต่สองโรคหลังเนี่ยจะไม่ได้มีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ
อืม แต่หมดตั้งเสี่ยงนี่ก็คือจากยุงลาย
อ๋อ
ใช่ค่ะ จากยุงลายตัว
ครับ
อืม
เดียวเลยค่ะ ที่สามารถนำเชื้อไวรัสมาได้สามชนิดค่ะ
อ๋อ ครับ
เจ้า และในจังหวัดเจียงใหม่นี่ส่วนใหญ่ที่พบว่าเป็นโรคสามโรคเนี้ยเริ่มจากวัยใดพ่องเจ้า
ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นวัยเด็กค่ะ เด็ก
ครับ
อืม
เล็กก็คือจะเจอเยอะนะคะ โดยเฉพาะไข้เลือดออกนะคะ เพราะว่า
อืม
อืม
ไปโรงเรียนแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกัน บางคนก็ไปนอนนอนกลางวันที่โรงเรียนไม่ได้กาง
ครับครับ
เจ้า
มุ้ง ก็ยุงกัดแล้วก็ยุงก็นำเชื้อไปแพร่คนอื่นได้ค่ะ
อืม
แต่คนที่มีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
เพราะว่าช็อกเหมือนก่อนด้วยความที่แบบมามาหาหมอกิน
เจ้า
ใช
ยาลดไข้
่
มาจ้า
ไปอย่างเอี้ยมันก็มาหาหมอ
ใช่คิดว่าตัว
อืม
จ้าลำไป
เองแข็งแรงค่ะ
อืม
ครับครับ
ค่ะ ยิ่งคน
เจ้า
อืม
ที่มีโรคประจำตัวหรือผู้สูงอายุก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีอาการรุนแรงได้ค่ะ ดังนั้น
อืม
เจ้า
ถ้าใครมีไข้แล้วก็กินยาแล้วไม่ดีขึ้นก็ต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
อืม
แล้วจะขอเน้นย้ำเรื่องอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ก็คือไม่ควรซื้อยารับประทานเอง
เจ้า
ครับครับ
โดยเฉพาะยากลุ่ม
อ๋อ
เอ็นเซด หรือว่ายาต้านต้านการอักเสบชนิดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ เช่นไอบูโพรเฟนหรือว่าไดโคลฟีแนคที่เป็นยาคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดประจำเดือนเป็นต้นนะคะเนื่องจาก
เจ้า อืม
อ๋อครับ
จะทำให้เลือดออกในทางเดินอาหารค่ะ
อืม อันนี้ห้ามเด็ดขาดเลยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
แม่น แล้วทางสำนักงานควบคุมโรคนี่ได้มีการลงพื้นที่ได้แนะนำวิธีป้องกันไข้เลือดออกกับประชาชนอย่างไรพ่องเจ้า
ครับ
ก็ในบทบาทหน้าที่ของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคนะคะ ก็จะเน้นเรื่องของอาการกำจัดยุงตัวแก่นะคะแล้วก็
ครับครับ
เจ้า
จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ไปให้ความรู้อสมเรื่องการพ่นยุง เรื่องการ
อืม
สำรวจลูกน้ำยุงลายนะคะ ในชุมชนในบ้านค่ะ
เจ้า
ก็จะแนะนำอสมแล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะที่จะเป็นแกน
ครับ
อืม
นำหลักในการให้ความรู้แก่ประชาชน แล้วเราก็จะมีการสื่อสารความเสี่ยงนะคะ
เจ้า
ให้ประชาชนรับทราบผ่านช่องทาง Facebook ช่องทาง TikTok
อืม
YouTube อยู่อยู่สม่ำเสมอค่ะ
ต้องแก้ที่ต้นเหตุโดยตีบ่ให้มันมียุงมาไข่ฝน
แม่นละ
ใช
เจ้า
ตกจะอี้ก็ต้องเตียวรอบบ้านด้วยว่ามี
่ค่ะ
อืม
น้ำขังอะไรอย่างก่อนะ
อืม
แม่นละเจ้า
ครับอันนี้เป็นเป็นแหมหนึ่งโรคที่ต้องเฝ้าระวังกันเพราะฝนตกแหมอย่างหนึ่งตีมีคนคนบ่สบายและก็คน
ใช่
อืม
เสียชีวิตจากโรคเกี่ยวกับโรคฉี่หนูแมงมาคบงูมาคบอย่างอี้ต้อยมันกันมันก็คุณหมอครับ
อืม เจ้า
ใช่ค่ะ
อันเอาโรคฉี่หนูก็โรคฉี่หนูนี่เป็นจะไรก็ครับคุณหมอครับ
โรคไข้ฉี่หนูเนี่ยก็คือจะเป็นโรคจากเชื้อแบคทีเรียนะคะที่สัมผัสจากปัสสาวะของสัตว์ที่ติดเชื้อค่ะโดยการที่เราไปลุยน้ำที่ปนเปื้อนปัสสาวะของสัตว์ที่ติดเชื้อแล้วเชื้อโรคก็สามารถเข้าทางผิวหนังที่มีบาดแผลได้นะคะ
ครับ อื
อืม
ม
ค่ะแล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือด
เจ้า
ได้นะคะก็ผู้ป่วยจะมาด้วยอาการไข้สูงนะคะมีปวดเมื่อยตามตัวโดยเฉพาะ
อืม
โคนขาน่องนะคะจะปวดมากเป็นพิเศษแล้วก็หลังค่ะ
ครับ อื
เจ้า
ค่ะ
ม
ก็ถ้าอาการรุนแรงมากขึ้นก็จะส่งผลต่อระบบอวัยวะภายในโดยเฉพาะไตทำให้ไตวายค่ะเฉียบพลันแล้วก็
ครับอ๋อปวดน่องปวดหลังเอ๊ะมันก่อนคุณหมอครับ
ใช่ก็จะปวดรุนแรงค่ะมี
อืม
อืม
ตาแดงแล้วอาจจะมีเลือดออกในทางเดินอาหารมีไอเป็นเลือดอะไรด้วยถ้ามีอาการรุนแรง
เจ้า อ๋อ โห
อันฝนตกอย่างอี้ไผตีมีแผลแล้วต้องไปต่งไปไห่เนี่ยต้องใส่
ค่ะ
อืม
รองเท้าบูทเกือก
แม่น
ใช่
โอกอย่างอี้มันก่อนคุณหมอเพื่อ
เจ้า
ใช่ค่ะ
ป้องกันเนาะ
อืม
เพราะว่าจะเป็นในพี่น้องเกษตรกรแล้วก็คนที่หาของป่าค่ะ
อ
อื
ช่วงนี้ก็คือ
ืม
ม
บางคนเขาไม่ชอบใส่รองเท้าบูทเพราะว่าเดินลุยน้ำอย่างเงี้ย
เจ้า เจ้า อา
ครับ
ก็แนะนำให้ใส่ถุงเท้ายาวค่ะก่อนใส่รองเท้าบูทมันจะทำให้เราสวมรองเท้าบูทได้นานขึ้นโดยที่รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นอุปสรรคค่ะให้
เจ้า อื
อืม
ม
ป้องกันไว้ก่อนแล้วก็
เจ้า
กลับบ้านมาต้องรีบอาบน้ำชำระล้างร่างกายเลยค่ะ
ครับ
เจ้า อย่างคุณหมอบอกเนาะกันไว้ดีกว่าแก้ ทีนี้มาดูเรื่องที่เราเพิ่งเตือนประชาชนไปก็เรื่องการกินเห็ด
ครับ
ค่ะ
เจ้า เปลี่ยนกินเห็ดพิษไปเดี๋ยวนี้นักขนาด
ยังมีอยู่เหมือนกันมันก็คุณ
โอ
อืม
หม้อ
ช่วงนี้คือทานเห็ดกันเยอะมากค่ะแล้วก็ได้ข่าวว่าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลนี่ก็บอกว่าเบาๆกันนิดนึงพ่อแม่พี่น้องนะคะเพราะ
ครับครับ อืม
อืม
ว่าได้รับทราบเคสผู้ป่วยที่มาด้วยอาการอาหารเป็นพิษจากการรับประทานเห็ดเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
เจ้า
ครับ
อืม
ค่ะเพราะว่าบางทีก็ไปเก็บเห็ดตามตามป่าตามชายชายอะไรอย่างนี้นะคะก็
ครับ
เราก็ไม่ทราบว่าเห็ดนั้นเป็นเห็ดที่ปลอดภัยไหมเป็นเห็ดพิษกินได้เพราะบางทีมันหน้าตาคล้ายกันมากโดยเฉพาะในช่วงที่ดอกตูมยังไม่บานนะคะ
เจ้า อืม เจ้า
อืมอืม
อันนั้นก็คือพอเข้ามาเนี่ยอย่างเห็ดโคนก็จะมีเห็ดคล้ายเห็ดโคนนะคะแล้วช่วง
ครับ
เจ้า
นี้ก็เห็ดถอบก็เยอะมากเลย
อืม
อืม
ค่ะก็ต้องดูให้ถ้าเราเป็นเจอเห็ดที่ไม่เคยรับประทานมาก่อนเนี่ยค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจก็ไม่ควรรับประทานนะคะก็ควรรับประทานเห็ดที่สามารถเพาะขึ้นเองได้ค่ะ
เจ้า อืม เจ้า
แล้ว
สังเกตสีเฮดพิชจะสีมันฉูดฉาดมันก็
อืม
อ่าค่ะอาจจะมีวงแหวน
จะมีกลิ่นกลิ่นเหม็น
เจ้า
มีเหมือกมียาง
อืม
อ่า
อีมันเงาคุณหมอสำหรับเห็ดมีพิษอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าใช่ค่ะ อย่างรูปนี้ก็ชัดเจนนะคะว่า
ครับ
เจ้า
เห็ดกินได้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ เห็ดที่กินไม่ได้ที่เป็นเห็ดพิษหน้าตายังไงบางบางที
อืม
ครับ
ก็หน้าตาแบบดูดีดูไม่ไม่อะไรค่ะ
ใกล้เคียงกันเนาะอย่างเงี้ยคุณหมอการการปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ้าจะว่าดันไปกินเห็ดมีพิษขึ้นมาแล้วก่อนตีจากบ้านมาหาหงยาเอี้ยปฐมพยาบาลเบื้องต้นมันมันต้องจะได้ของคุณหมอครับ
เจ้า อืม
ก็ลดการดูดซึมพิษนะคะโดยอาจจะให้รับประทานถ่าน
ครับ
activated charcoal หรือว่าผงถ่านกัมมันนะคะ
เจ้า
ค่ะละลายน้ำนะคะแต่ห้าม
อืม ครับ
อ๋อ
ใช้ถ่านหุงต้มนะคะ แล้วก็ไม่ควรทำให้ผู้ป่วยอาเจียน เช่นการรับประทานไข่ขาวดิบหรือว่าล้วงคอค่ะ เนื่องจากทำให้
อ่า
อืม
เกิดบาดแผลได้นะคะ
อ๋อ
ครับครับอื
ค่ะ แล้วก็ต้องอรีบพาส่งโรงพยาบาลเรียก
ม
หนึ่งหกหกเก้า
เจ้า
ถ้าอาการรุนแรงนะคะ เพราะว่าบางทีใน
ครับ
สองถึงสี่ ชั่วโมงผู้ป่วยก็อาการแย่มากเลย เพราะว่ามี
อืม
คลื่นไส้อาเจียนปวดท้องถ่ายเหลวไปโรงพยาบาลค่ะ
เจ้า
ครับตีตีต้องถามเจอีพอจะให้คุณหมอได้ย้ำว่าบดีทำให้เฮาอาเจียนด้วยการกินไข่เพราะว่ายัง
แม่นละ อืม
ยังเป็นความเชื่อที่ผิดคุณหมอเนาะเวลาแบบคนติดเจอเห็ดมีพิษอย่างอี้ก็
ใช่เจ้า อ่า เขาจะ
พยายามล้วงคอให้
เออยะใดก็ได้
อ่
ให้
ฮื้อ
า
อาเจียนออกมากินไข่ดิบแต่แต่แล้วเ
อาเจียนออกมา อืม
อืม
ป็นวิธีปฐมพยาบาลที่บ่ถูกต้องเนาะคุณหมอเนาะ
ถูกต้องค่ะ
เจ้า
ครับครับ
ค่ะแล้วก็แนะนำเรื่องการปรุงอาหารนะคะบางคนคิดว่าถ้าเห็ดเนี่ยไปต้มอยู่กับเครื่องปรุงต้มยำ
อืม เจ้า
ข้าวสารแล้วไม่ดำเงี้ยสามารถเป็นเห็ดกินได้ก็เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ
ครับครับ
อ๋อ
ค่ะพวกมะนาวอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาเขาไม่ดำก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีพิษค่ะ
ก็ช่วยบ่ได้ อืมอืม
เจ้า
แล้วการรับประทานเห็ดบางชนิดร่วมกับแอลกอฮอล์ก็ทำให้อาการยิ่งทรุดยิ่งแย่ลงค่ะต้อง
อื
ครับ
ระมัดระวังค่ะ
ม
อ่ะต้องระวังแต่แต่แถมอันหนึ่งคุณหมอครับส่งท้ายกันตรงนี้ฝ้าผ่าคุณหมอ
แม่น
ค่ะ
ครับต้องระวังอืม
ฟ้าผ่าใช่ค่ะฟ้าแลบฟ้าร้องอะไรเยอะแยะเลยนะคะตอนนี้ค่ะก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะถ้าใครอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่แบบเป็นเป็นอาคารเดี่ยวๆหรือว่าเป็นป้ายโฆษณาที่สูงแล้วก็มีน้ำหนักเยอะๆหรือว่า
ครับ ครับ
เจ้า
เป็นเสาไฟฟ้าเป็นตัวที่สามารถนำพาไฟฟ้าได้ค่ะต้องระมัดระวังเพราะว่าอาจจะเป็นตัวนำไฟฟ้าถ้าเจอฝนตกฟ้าแลบฟ้าร้องเงี้ยเราก็ต้องหาที่หลบนะคะที่ปลอดภัยค่ะแล้วก็พยายามให้เท้าแตะพื้นน้อยที่สุดนะคะบางที
อืม เจ้า อืม
อื
ก็เขาจะมีวิธีนั่งหลบนั่งยองๆนั่งให้แบบชิดพื้นแล้วก็เขย่งปลายเท้าขึ้นนิดนึงค่ะ
ม
อืม
อ๋อแต่ไม่ได้อยู่ปื้นก็ไม่เหมือนกับคุณหมอ
ใช่ค่ะแต่ต้องดูด้วยนะคะว่าสถานที่นั้นปลอดภัยไหมนะคะ
ครับ
อืม
อืม
ไม่ไปแตะกับพวกโลหะที่สามารถนำไฟฟ้าได้ค่ะ
ครับ
เจ้า
ครับ
ก็คืออยู่ในอาคารนี่จะปลอดภัยนัก
ค่ะ
นั่นนะครับคุณผู้ชมตึงโมตึงเซียงก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับตีเพจของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่เปิ่นก็จะมีกราฟิกมีข้อควรระวังมีอย่างให้เรา
ที่สุดนะเจ้า
ใช่ค่ะ
ได้ติดตามกันนะครับก็สามารถเข้าไปติดเพจนี้ได้ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าโรคภัยไข้เจ็บหน้าฝนมันมีสปะอย่างด้วยเวลาจำกัดมันก็
ค่ะ
แม่นละเจ้า
เลยแบบอู้รายละเอียดได้บัดบัดทั่วถึงเนาะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับแพทย์หญิงมนัสวินีภูมิวัฒน์นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่จะได้มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบคุณคุณหมอจันนะครับ
อืม ขอบคุณนักๆเจ้า
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
คุณผู้ชมอันเดียวย่างกันกำเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามพยากรณ์อากาศกันต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ